วันนี้มาทบทวนภาษาวันละคำหรือว่าทบทวนภาษาโดยตัวเอง อี พี ที่ สามสิบสอง ค่ะ วันนี้เสนอคำว่าห้องน้ำอยู่ไหนหรือว่าห้องส้วมอยู่ไหนนะคะ ภาษาไทย ห้องน้ำอยู่ไหนคะ ห้องน้ำอยู่ไหนครับ ห้องส้วมอยู่ไหนคะ ห้องส้วมอยู่ไหนครับ ภาษาเกาหลี 화장실은 어디에 있습니까? 화장실은 어디에 있습니까? ภาษาญี่ปุ่น トイレはどこですかトイレはどこですか ทวนอีกครั้งนะคะ ภาษาไทย ห้องน้ำอยู่ไหนคะ ครับ ห้องส้วมอยู่ไหนคะ ครับ ภาษาเกาหลี 화장실은 어디에 있습니까? 화장실은 어디에 있습니까? ภาษาญี่ปุ่น トイレはどこですか?